ค่ะ ทีนี้เราจะมาอยู่กันที่บทที่ สาม นะคะ ของหนังสือ Easy Step to Learn Chinese นะคะเอ่อเล่ม สี่ เอ เรื่องที่ สามเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะ第三刻现在几点几ตัวนี้เป็น question word ถ้าเราเห็นตัวนี้แสดงว่าข้างหลังต้องเป็น question mark นะคะ ใช้ถามเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เช่นเวลานะคะ หรือว่าจำนวนกี่คนเงี้ย几口人นะคะ几点นะ มาดูคำศัพท์ก่อน现在现在ก็คือหมายถึง现在คือตอนนี้ปัจจุบันนะคะ 分เนี่ยใช้กับคำว่านาทีนะคะเออในในในประเทศจีนเนี่ย เวลาเขาแบ่งนาฬิกา หกสิบ นาที เขาจะแบ่งเป็น สี่ quarter นะคะหนึ่ง quarter เนี่ย ตั้งแต่เลข สิบสอง มาถึงเลข สาม เนี่ย สิบห้า นาทีแรกนะคะ เขาก็จะเรียกว่า一刻นะคะ พอไปอีก สิบห้า นาทีเป็นอันที่ สอง เขาไม่เรียก二刻นะคะ ลงมาที่รูปที่ ห้า เขาจะเรียกว่า半半แปลว่า สามสิบ นาที หรือ两刻สอง刻นะคะ แต่พอไป สี่สิบห้า นาทีรูปรูปที่ สี่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม นับก็คือ สาม quarter เขาเลยเรียกว่า三刻จะไม่มี四刻ก็คือ สี่ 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 quarter นะคะพอ四刻มันรวมเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็เรียกว่า小时หรือว่า点ก็ได้点แปลว่าโมงนะคะ零零เมื่อกี้ที่แม่นกบอกว่า คนจีนใส่เป็นวงกลมก็เข้าใจว่าศูนย์แต่ตัวเต็มจริงๆเขียนแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเขียนยาก หลังๆคนก็เลยนิยมเขียนเลขศูนย์เป็นวงกลมแทนตัว零แต่ยังคงออกเสียงว่าหลิงนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนาฬิกา นาฬิกานี้จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยนาฬิกาเราจะมีหน้าปัดตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองแล้วพอเลยสิบสองไปเราจะเป็นสิบสามถึงยี่สิบสี่แต่คนจีนจะไม่มีหน้าปัดเลขเป็นสิบสามนะคะ ไม่ว่าจะกี่โมงที่มันเลยเที่ยงไปแล้วอ่ะเขาก็จะกลับมานับเป็นเลขตัวเดียวนะคะ อย่างตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อรูปรูปไหนดีอ่ารูปหกรูปหกนาฬิกาชี้เลขสามเข็มสั้นสามเข็มยาวสิบสองสมมุติว่าตอนนี้คือบ่ายสามโมง คนไทยเราก็จะเรียกว่าบ่ายสามโมงหรือสิบห้านาฬิกานะคะ คนจีนก็จะเรียกสามนาฬิกา แต่นาฬิกาชี้เลขสามเข็มยาวชี้เลขสิบสองมันนอกจากเป็นสามโมงเย็นมันอาจจะเป็นตอนตีสามก็ได้ เพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยเขาจะมีคำบอกเวลาข้างหน้าเพื่อให้เรารู้ว่าเลขสามที่บอกเนี่ยคือตีสามหรือบ่ายสามโมงนะคะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะ อันนี้现在几点了了ข้างหลังแปลว่าแล้วอ่ะเป็นการเป็นการถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ คนนี้ก็จะตอบว่า六点零五分ก็คือข้อตัวอย่าง六点六คือเลขหกแสดงว่านาฬิกาเข็มสั้นจะต้องชี้เลขหกนะคะ 点แปลว่าโมงก็ดูง่ายๆ เราก็ใส่จุดเข้าไปตรง点นะคะ零零คือศูนย์五คือห้าศูนย์ห้านะคะ ก็คือห้านาที ถ้าเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนเป็น ศูนย์ หก หรือ หก ก็ได้ จุดศูนย์ห้า เราต้องเขียนศูนย์เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นหน่วย ห้า นาที ถ้าเราไม่เขียนศูนย์ปุ๊บ มันจะไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงหน่วยของ ห้าสิบ หรือว่า ห้า นาทีนะคะ ก็เลยใส่ศูนย์ไว้ข้างหน้า ข้างหลังคือคำว่าเฟินแทนด้วยนาทีนะคะ อ่ะ ขอไปหน้าต่อไปก่อนนะคะ อืม ทีนี้ อ่ะ มาดูนาฬิกาอันนี้นะคะ คนนี้พูดว่าเซียนจ้ายจีเตียนเหลอคือถาม ถามว่ากี่โมงแล้วนะคะ ตัวแรกบอกว่าเซียนจ้ายฉือเอ้อเตียนหลิงอู่เฟิน ฉือเอ้อก็คือ สิบสอง นาฬิกาต้องชี้ไปเข็มยาว เลข สิบสอง นะ เอ่อ เข็มสั้นเลข สิบสอง นะคะ เพราะฉือเอ้อเตียนก็คือเที่ยงนะคะ หลิงอู่เฟินก็แสดงว่าเข็มยาวจะชี้มาที่เลขหนึ่งก็คือ ห้า นาทีนะคะ ต่อมาตัวหมีโคล่า หมีโคล่าบอกว่าเจียงจ้ายเหลียงเตียนอีเคอร์เหลียงนะคะ ตัวนี้ให้ระวังเหลียงเนี่ยในภาษาจีนเราจะใช้เลขสองคือเออนะคะ แต่พอเวลาเราบอกคำลักษณะนาม เช่นคนสองคนนะคะ หรืออะไรที่เราต้องมีลักษณะนาม เราจะไม่ใช้เหลียงเหลิน เอ่อ เราไม่ใช้เออเหรินนะคะ เออโขเหริน ครอบครัวฉันมีสองคน เออโขเหรินไม่ใช้ เราใช้เหลียงโขเหรินนะคะ เพราะฉะนั้นเหลียงเนี่ยใช้อะไรที่ต้องมีลักษณะนามกับเรื่องของเวลานะคะ ถ้าเราบอกว่าตอนนี้สองโมงเราจะต้องพูดว่าเหลียงเตี่ยน เราจะไม่พูดว่าเออเตี่ยนนะคะ อีเคอร์แสดงว่าตอนนี้นาฬิกาคือสองโมง เข็มสั้นต้องชี้ไปเลขสอง อีเคอร์ เคอร์หนึ่งคือสิบห้านาที สิบห้านาที เข็มยาวก็ชี้ไปที่เลขสามนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ น่าจะไม่มีอะไร บทนี้จะเป็นเรื่องนาฬิกา อาจจะต้องไปฝึกดู จะมีหน้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าสอนกันไหม ก็คือเขาจะแบ่งเวลาออกเป็น เอ่อ ที่บอกว่านาฬิกามี สิบสอง เลข เราจะรู้ได้ไงว่า สามโมงหรือตีสามนะคะ ก็ให้ดูคำบอกเวลานะคะ ในนี้เขาบอกให้นะคะ เวลาแรกเลย อ่า มีไหม หลิงเฉิน อ่า ไม่มีนะคะ เวลาเช้าเลยตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงประมาณ ไปถึงประมาณตีห้านะคะ หรือตีสี่ห้าสิบเก้าก็ได้ ตรงนั้นอะเรียกว่าหลิงเฉิน แต่ว่าในเมืองไทยไม่ค่อยสอน ไม่ค่อยเรียนกัน หลิงเฉินแปลว่าเวลาเช้าตรู่ ส่วนใหญ่เราจะมาเริ่มคุ้นเคยเลยเจ้าช่าง แล้วแต่บางคนเจ้าช่างก็เริ่มตีห้า บางคนเจ้าช่าง เจ้าช่างก็เริ่มหกโมง ตรงนี้แม่นกไม่ ไม่ ไม่เคลียร์ ก็แล้วแต่หนังสือแต่ละเล่ม เล่มนี้ให้เริ่มตีห้านะคะ เจ้าช่างก็คือตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ พอหลังจากนั้นเห็นไหม เก้าโมงกับเก้าโมงเหมือนกัน ถ้าเป็นแม่นกสอนแม่นกจะให้ตีห้าถึงแปดโมงสี่ แปดโมงห้าสิบเก้า พอเก้าโมงเป็นสายช่วงสายนะคะ เราก็จะเรียกสร้างหวู เก้าโมงไปถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านะคะ พอเที่ยงปุ๊บ เราจะเรียกว่าจงหวูนะคะ เที่ยงไปถึงเที่ยงห้าสิบเก้านะคะ พอบ่ายเราจะเริ่มบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นก็ตรงนี้เรียกว่าเซี่ยหวูนะคะ แล้วพอ อันนี้อาจจะเป็นห้าโมงห้าสิบเก้าก็ได้เอาทุกอย่างให้ลงห้าสิบเก้าถ้าของแม่นกสอนนะคะพอตอนเย็นก็จะเริ่มที่หกโมงหกโมงไปถึงเที่ยงคืนอันเนี้ยเขาเรียกหวานสร้างหวานสร้างก็คือตอนกลางคืนหรือตอนเย็นนะคะทวนอีกทีหลิงเฉินไม่มีเช้าตรู่นะคะถึงถึงประมาณตีสี่ห้าสิบเก้าตีห้าเริ่มเป็นเจ้าช่างเจ้าช่างคือตอนเช้านะคะตีห้าถึงเก้าโมงเอ่อถึงห้าตีตีห้าถึงแปดโมงห้าสิบเก้าพอเก้าโมงเรียกว่าตอนสาย ช่างหูเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านะคะ ช่างหูตอนสายพอตอนเที่ยงเราเริ่มเที่ยงนะคะเที่ยงถึงบ่ายถึงเที่ยงห้าสิบเก้าเป็นจงหวูนะคะพอบ่ายโมงเราเรียกเซี่ยหวูคือบ่ายโมงถึงห้าโมงห้าสิบเก้านะคะพอตอนเย็นเราเป็น หกโมงถึง นะเที่ยงคืนจริงๆแม่นกจะเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเรียกว่าหวานสร้างนะคะเรื่องของเวลาก็จะมีเท่านี้ค่ะจะยาวนิดนึงมันจะยากนิดนึงนะคะ